ถ้าไม่อยากจนอย่าทำสิ่งนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ อย่าปฏิเสธเงินค่ะ ไม่ว่าเงินที่คุณได้มาจะได้มากหรือได้น้อย ก็อย่าปฏิเสธมันค่ะ อย่างที่สองนะคะ รู้สึกขอบคุณทุกๆครั้งนะคะ ที่ได้รับแม้กระทั่งแค่กาแฟหนึ่งแก้วค่ะ หรือแม้แต่คำพูดดีๆ จากผู้คนรอบข้าง คุณก็ต้องรู้สึกขอบคุณ และกล่าวขอบคุณกับเขาค่ะ และอย่างที่สามเลยนะคะ อย่าคิดลบค่ะ อย่าคิดว่าอย่างนี้ฉันจะไม่ได้หรอก อย่างนี้ฉันไม่เอาหรอก แค่นี้น้อยไปฉันไม่เอาหรอก อย่าคิดค่ะ เพราะว่าถ้ายิ่งคิด ยิ่งปฏิเสธ มันจะยิ่งห่างไกลจากคุณมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าตัวคุณเองที่เป็นคนผลักดันมันออกไปไกลๆค่ะ อย่างสุดท้ายเลยนะคะ ต้องรู้จักเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับค่ะ การเป็นผู้ให้นั้นต้องเป็นผู้ให้แบบใจบริสุทธิ์นะคะ ก็คือว่าไม่คิดเล็กคิดน้อย ไม่คิดว่าสักวันหนึ่งมันจะต้องกลับคืนมาหาฉัน ไอ้สักวันหนึ่งมันต้องกลับคืนมาหาฉันนะมันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะคิดดีหรือคิดไม่ดี วันนั้นมันต้อง return กลับมาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะ ฉะนั้นนะคะ อย่าคิดเล็กคิดน้อยนะคะ เวลาที่จะให้ใครนะคะ ถ้าให้ก็คือให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนค่ะ